กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ haker โดยตรงเลย เพราะว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ค่อนข้างจะมีกระแส haker เข้ามาเยอะพอสมควร แล้วก็ช่องของผมเองก็โดนไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดก็จะเป็นช่องของพี่บี้เดอะสกานะครับ คือตอนนี้เนี่ยถ้าหากใครที่ค้นหาช่องพี่บี้นะครับ ก็จะเจอว่าช่องพี่บี้เนี่ยได้มีการถูกเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็น Binance บี เอ็น บี นะครับ ซึ่งก็ช่วงประมาณตีสองตีสามที่ผ่านมาเนี่ยพี่บี้ก็ออกมาโพสต์ออกมาทำคลิปนะครับว่าช่องตัวเองได้ถูกแฮ็กไปแล้ว
ช่องผมโดนแฮก โคตรแซด
ทีนี้ของผมเองเนี่ยก็โดน haker ทักมาเหมือนกันนะครับ ประมาณอาทิตย์ก่อนทักมาทางไลน์ก็ติดต่อบอกว่าอยากจะจ้างงานสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งผมรู้ว่าเขาเนี่ยคือ haker ผมก็เลยได้มีการด่าเขาไป ใครที่อยากดูโพสต์นั้นก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันก่อน ก็จะมี haker อีกคนหนึ่งนะครับ ติดต่อมาหาผมอยากจะจ้างงานสปอนเซอร์ผม แต่ทีนี้ผมอยากจะลองเล่นกับเขาหน่อย เพื่อจะได้เอาข้อมูลเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันว่าขั้นตอนของ haker ที่มันล่อลวงเราเนี่ยมันทำกันยังไงนะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากจะออกมาเล่าแบบขั้นตอนของมันว่าเวลามันติดต่อเรามานะครับ มันมีวิธีการยังไงบ้างอ่ะโอเค ขอตัวช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยอยู่ในไลน์ของผมเอง จากที่ผมได้คุยกับเหล่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ ได้ทราบว่าวิธีการของ haker เหล่านี้เนี่ยจะมีมาแบบหลายช่องทางมาก ทั้งทักมาทางใน ไลน์นะครับ Facebook ส่วนตัว แล้วก็ทักมาในอีเมลนะครับ วิธีการของเขาก็มีเยอะแยะมากมาย ทั้งแบบส่งลิงก์มาให้เรากดนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้ากดลิงก์ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะควบคุมคอมพิวเตอร์ของเราได้เลย แต่สำหรับเคสของนายมะขามนะเขาจะมาในรูปแบบของการติดต่องานนะครับ ซึ่งรายละเอียดผมจะสรุปให้ทุกคนได้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ เขาเนี่ยก็จะติดต่อมาในไลน์ของผมเองนะครับ บอกว่าอยากจะจ้างผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอ อยากจะให้คิด rate ราคาช่วงต้นคลิปเนี่ยจะคิด rate เท่าไหร่ ผมก็เลยลองเสนอราคาไปนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่อยากจะให้ผมเนี่ยได้ชมก่อน แล้วก็ให้ผมเนี่ยตัดสินใจทีหลังว่าผมจะร่วมงานกับเขาหรือเปล่า มันเหมือนกันเลยกับไอ้คนแรกที่ติดต่อมาหาผม คนแรกก็เหมือนกัน บอกว่าอยากจะมีคลิปวิดีโอให้ผมดูนะครับ แต่ผมเอะใจไอ้ haker คนนี้เนี่ย ผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็ส่งคลิปวิดีโอมาเลย ผมก็เลยอยากจะดูว่าเฮ้ยมันมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เขาก็เลยส่งลิงก์มาให้พร้อมรหัสผ่านนะครับ คือต้องบอกว่าเคสที่มีคนส่งลิงก์มาให้อยากให้ทุกคนเนี่ยเอะใจนิดนึงว่าคนเหล่านั้นเนี่ยน่าจะไม่ประสงค์ดีกับเรานะครับ อยากจะให้ระวังพวกลิงก์เหล่านี้ด้วยว่าลิงก์เหล่านี้มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน สำหรับผมนะครับผมก็เลยอ่านชื่อลิงก์ลิงก์มันเขียนว่า Dropbox Dropbox เนี่ยก็คือจะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถฝากไฟล์ได้ผมก็เลยคิดว่าอ่ะลิงก์นี้ก็ไม่น่าจะอันตรายเท่าไหร่ก็เลยกดเข้าไปครับทีนี้มันก็จะมีรหัสผ่านมาด้วย ชื่อว่า เอ ดี เอส นะครับถ้าหากใครที่นะครับโดนคนส่งลิงก์ไปให้แล้วก็ส่งรหัสผ่านเหล่านี้ไปให้ด้วยก็ให้คิดไว้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็น haker นี่ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการทดสอบว่าเขาเนี่ยเป็น haker หรือเปล่าแบบวิธีการง่ายๆก็คือเวลาผมติดต่องานกับเอเจนซี่ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งต่างประเทศเนี่ยผมจะขอเอกสารกำกับภาษีของเขาเพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะมีเอกสารกำกับภาษีจะได้แบบเป็นตัวยืนยันว่าบริษัทของเขานะครับมีตัวตนอยู่จริงซึ่งเคสนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เอกสารผมมาแต่เขาจะส่งเป็นลิงก์เว็บไซต์มาให้ผมแทนแต่หลายคนหลงกลนะครับเพราะว่าลิงก์เว็บไซต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่าเชื่อถือก็เลยหลงกลที่จะร่วมงานกันอ่ะทีนี้ก็โดนแฮกตามระเบียบครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไอ้เว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยเรามีความรู้เรื่องการทำเว็บนิดเดียวเราก็สามารถออกแบบเว็บให้มันมีความน่าเชื่อถือได้แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการเอาเว็บไซต์มาหลอกผมก็เลยใช้ไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามคะยั้นคะยอเพื่อให้ผมเนี่ยเปิดลิงก์วิดีโอที่เขาได้ส่งมาแล้วก็ถามผมด้วยว่าสำหรับการทำคลิปสามสิบห้าวินาทีเนี่ยผมคิด rate ราคาเท่าไหร่ ผมก็เลยลองหยอด rate ราคาไปดูประมาณ หนึ่งแสน คือพวกนี้เนี่ยต่อให้เราบอก rate ราคาที่มันสูงสูงไว้ยังไงมันก็โอเคเพราะว่ามันไม่ได้จ่ายจริงหรอกที่มันต้องการก็คือช่องของเราผมก็เลยเสนอ rate ราคาไปที่ หนึ่งแสน บาทซึ่งเขาก็โอเคกับ rate ราคานี้ตาม step เลยอย่างที่คิดไว้เลยแต่พอหลังจากนั้นนะครับทุกคนผมเริ่มสังเกตแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันหายไปทำไมมันไม่ตอบแชทอ่ะเริ่มเอะใจแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็เลยตอบมาว่า คุณป้อนรหัส เอ ดี เอส ที่ถูกต้องหรือไม่ มันรู้ได้ไงว่าเรายังไม่กรอกรหัสนี้นี่เห็นไหมเพราะว่าเรายังไม่กรอกรหัสนี้มันก็เลยไม่สามารถแฮ็กของเราได้นี่อันนี้คือข้อที่แบบสามารถจับผิดได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วตอนนั้นเนี่ยผมกำลังตัดต่องานอยู่ด้วยก็เลยคิดว่า เฮ้ยอยากจะจบแชทนี้โดยเร็วก็เลยไปโหลดไฟล์มาแล้วก็ใส่รหัสอะไรเรียบร้อยปรากฏว่าไฟล์นะครับที่เขาส่งมาให้เป็นไฟล์นี้ครับแล้วก็นามสกุลนะครับ .scr นะครับถ้าหากคนที่คิดว่าเฮ้ยไอเนี้ยน่าจะเป็นไฟล์วิดีโอไม่ใช่นะครับนามสกุลจริงๆของไฟล์วิดีโอเนี่ยจะเป็น .เอ็ม พี โฟร์ หรือไม่ก็ อย่างอื่นที่ไม่ใช่ .scr แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟล์ที่ส่งมาให้เนี่ยทำไมมันสีดำมันก็เริ่มจะแปลกๆเลยใช่ไหมผมก็เลยแคปรูปนี้เนี่ยไปให้เขาดู อ่าทำนองที่ว่าเฮ้ยผมเนี่ยสงสัยเหลือเกินเฮ้ยไฟล์ที่ส่งมาเนี่ยทำไมมันเปิดไม่ได้ล่ะครับอ่าประมาณนั้นปรากฏว่าเขารู้นะครับว่าผมเนี่ยมี MacBook อ่า ซึ่งไอ้ระบบพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแฮกได้ใน MacBook นะครับเขาก็เลยบอกว่าไม่มีวิดีโอบน MacBook เนื่องจากวิดีโอของเรานะครับได้รับการป้องกันด้วยรหัสผ่านสำหรับ Windows คือจะบอกว่าวิดีโอของเขาเนี่ยเปิดได้เฉพาะบน Windows เท่านั้นบ้าบอวิดีโอมันก็ต้องเปิดได้ทั้ง MacBook ทั้ง Windows นี่แหละครับก็คือจะเป็นวิธีการของ hacker เขาก็พยายามส่งลิงก์มาให้เราแล้วก็ให้เราเนี่ยโหลดคลิปวิดีโอให้เรากรอกรหัสแล้วก็ติดตั้งไฟล์ของเขาหลังจากนั้นเนี่ยไอไวรัสพวกนี้เนี่ยก็จะควบคุม คอมพิวเตอร์ของเราเวลาเขาอยากจะขโมยข้อมูลอะไรของเราไปก็สามารถสั่งการจากคอมพิวเตอร์ของเขาได้ทีนี้มันไม่จบเพียงแค่นั้นครับทุกคนเขายังเสริมต่อว่าเขาอยากจะให้ผมเนี่ยลองส่งลิงก์นี้เนี่ยไปให้คนอื่นนะครับที่เป็นเพื่อนของผมให้พวกเขาเนี่ยเปิดไฟล์วิดีโอมาดูนอกจากจะหลอกผมยังจะหลอกเพื่อนของผมด้วยผมก็เลยแกล้งบอกไปว่าเพื่อนของผมเนี่ยไม่มีใครที่ใช้ระบบ Windows เลยครับใช้ Mac หมดเลย <laughs> และนอกจากนั้นนะครับผมยังส่งเนี่ย capture เป็นชื่อของ haker คนก่อนนะครับที่ทักมาผมชื่อว่า alex pr manager ผมก็เลยถามไปว่าไอคนนี้เนี่ยเป็นทีมงานเดียวของคุณหรือเปล่านะเขาก็เลยตอบมาว่าใช่นี่คือคนหนึ่งในผู้จัดการของเรา ชัดเจนแล้วครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันแล้วก็พยายามที่จะแฮกพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ Facebook ไอ จี Twitter คนที่ใช้อีเมลต่างๆนานานะครับผมอยากจะให้ระวังพวก haker เหล่านี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่ามันจะเจาะจงเฉพาะยูทูบเบอร์นะครับเมื่อเราติดตั้งไอ้โปรแกรมที่มันส่งมาให้เนี่ยมันก็สามารถทำทุกอย่างได้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเราบางทีในคอมของเราเนี่ยมีคลิปลับส่วนตัวอะไรเงี้ยเออถ้ามันเอาไปล่ะครับทุกคนมันจะซวยมากเลยนะของผมเนี่ยผมก็จะเก็บเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
คลิปอะไร
เปล่าไม่มีนั่นแหละครับพอผมโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ไปลงใน Facebook ส่วนตัวก็จะมีเพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับติดต่อเข้ามาบอกว่าเนี่ยวิธีการเหล่านี้เนี่ยคล้ายกับที่เขาโดนเลยไม่ว่าจะเป็นนอเดโวนะครับก็จะมีข้อความเดียวกันเลยส่งหาเขานะครับโมโตบาซ่านะครับก็จะโดนเหมือนกันแล้วก็ พี่เพชรเมจิกนะครับก็จะโดนเหมือนกันแต่ว่าแกเนี่ยรู้ตัวทันนะครับแล้วก็ในเคสของพี่บี้เดอะสกานะครับต้องรอให้พี่เขาเนี่ยออกมาชี้แจงว่าไอ้วิธีการที่เขาโดนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับส่วนวิธีการที่ผมโดนก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ช่องผมยังไม่ได้โดนแฮ็กนะผมแค่รู้ตัวทันแล้วก็พยายามรีดข้อมูลจากมันแล้วก็เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันนะครับก็ฝากไว้ด้วยฝากระมัดระวังไว้ด้วยบางทีโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะแฝงมาในโปรแกรมเถื่อนที่เราโหลดหรือไม่ก็มากับไอ้โปรแกรมโกงในเกมนะครับเราอยากจะโกงเกมแต่คนที่ทำแอปทำโปรแกรมโกงเกมเนี่ยอาจจะโกงเราต่ออันนี้ก็ต้องคิดกันดูให้ดีนะครับเวลาใครจะโหลดอะไรมานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับที่กำลัง เล่นคอมพิวเตอร์อยู่นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่บี้เดอะสกานะครับกู้ช่องของตัวเองกลับมาให้ได้โดยไวและก็ผมก็ไม่อยากให้เคสเหล่านี้นะครับเจอกับคนอื่นๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ YouTube เนี่ยมันเป็นช่องทางทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งสำหรับพวกเรานะครับถ้าหายไปก็ผมว่ามันแย่มากเลยนะครับโอเคถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์นะครับไปยังเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพเหล่านี้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวว่าต่อไปจะมีคลิปอะไรมาให้ชมก็ต้องรอติดตามชมนะครับวันนี้นายมะขามมีสาระมาให้ผมว่าเป็นประโยชน์แหละสำหรับหลายๆคนโอเคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ